ทางชุด Sky Doctor ศูนย์นเรนทรอันดามันค่ะร่วมกับทัพเรือภาคสามและรอหนึ่งห้าพันหนึ่งนะคะนำทีมค่ะบินลัดฟ้าขึ้นเครื่องบินไปนะคะเพื่อที่จะรับผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะที่จะต้องเข้ารับการรักษาเร่งด่วนจากอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่บินตรงสู่จังหวัดภูเก็ตค่ะ นายแพทย์นิเวศอังสุมาลีผู้อำนวยการโรงพยาบาลคลองท่อมนะคะท่านเปิดเผยว่าโรงพยาบาลคลองท่อมนั้นได้รับเคสผู้ป่วยชายอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะมาด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกมีเหงื่อแล้วก็ตัวเย็นนะคะก่อนมาโรงพยาบาลสามชั่วโมงเนี่ยแรกรับแพทย์วินิจฉัยนะคะ เป็นแพทย์เวรประสานโรงพยาบาลกระบี่แพทย์อายุรกรรมโรงพยาบาลกระบี่ก็ทำการส่งต่อนะคะให้แพทย์เวรโรงพยาบาลคลองท่อมได้ประสานไปที่ห้อง ซี ซี ยู โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต แต่ทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะวันที่มีการประสานไปไม่มีแพทย์ในการทำ พี ซี ไอ ก็เลยจะต้องประสานต่อไปยังโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตให้รับเคสนี้ค่ะ แล้วก็สามารถส่งต่อทางอากาศยานได้นะคะ โดยทางศูนย์นพรัตน์กระบี่โดยแพทย์หญิงลลิดาคงอินแพทย์อำนวยการได้ดำเนินการประสานตามแนวทางการส่งต่อ Sky Doctor ไปที่ศูนย์นเรนทรอันดามันเพื่ออนุมัติหน่วยบิน โดยทีมทัพเรือภาคสามพร้อมกับชุดปฏิบัติการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตออกรับเคสผู้ป่วยที่บริเวณสนามจอดเฮลิคอปเตอร์รอหนึ่งห้าพันหนึ่งอำเภอคลองท่อมโดยมีทีมส่งต่อภาคพื้นดินชุดปฏิบัติการ เอ แอล เอส โรงพยาบาลคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ โดยทางกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งห้าได้มีการจัดชุดปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือนะคะและสนับสนุนอำนวยความสะดวกการส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศยานจากทีมแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลคลองท่อมเพื่อส่งต่อให้กับทีม Sky Doctor โดยทั้งนี้ผู้ป่วยนะคะได้ถูกนำตัวเนี่ยส่งเร่งด่วนไปยังโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะคะเพื่อที่จะเข้ารับการรักษาตัวต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ